สวัสดีครับผมเชฟสุรสิทธิ์ครัวสิทธิ์พระแกครับผมวันนี้เราออกมาลานข้างบ้านนะครับบรรยากาศลมเย็นนะครับผมมากับลูกสาวคนกลางครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ทอดคาริยากิครับผมมาทำกันเลยนี่ครับ ไก่นะครับ1 โลครับผม นี่เราหั่นไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาหมักไก่ก่อนเลยครับผม อย่างแรกนะฮะ ไก่จิ้มก่อนนะครับผม เดี๋ยวพลาหมักมันจะได้เข้าเนื้อนะครับ ครับใช้ช้อนส้อมจิ้มนะจ๊ะ ไก่เทอริยากิครับ ใช้ส่วนสะโพกนะครับผมมันจะออกนิ่มหน่อย จิ้มเพื่อว่าให้ซอสเข้าไปในเนื้อนะ มากับผู้ชิมคนใหม่ครับผมลูกสาวคนกลาง อันนี้เราจิ้มไปมั่งแล้วนะฮะแต่มาจิ้มให้ดูนะครับผม อันนี้บรรยากาศร่มเย็น ครับไปจิ้มเสร็จแล้วครับ นี่ครับพริกไทย ก็ใส่เกลือลงไปนะครับ โดยประมาณนะฮะ แล้วก็คลุกกันเลย ช่วงคลุกก็ ตั้งกระทะประมาณ5 นาทีครับหมักไว้ เอามาทำเมนูต่อไปเลยครับผม ตั้งกระทะนะน้ำมันใส่ลงมานิดหน่อยครับผม พอน้ำมันร้อนนะครับ ผู้ช่วยเราถือจาน ครับผม ใส่ลงไปเลย นะครับไก่เราแล้วครับ สุกแล้วครับผม มาครับ ออกเลย เดี๋ยวนะทอดแล้วนะฮะ ไก่ทอดเทริยากิครับผม หน้าตาสีสันนะ หมักไว้นะฮะ หนังตรงๆเหลืองๆนิดๆนะ นี่ครับ นะครับมาทำซอสกันเลยครับผม ต่อท้าร้อนนะครับ ตั้งทะใหม่กันเลย ก็ ครับ รอชิมหน้าดูแล้วครับผม นี่ครับ ซอสซีอิ๊วขาวนะครับผม ประมาณ5ช้อนโต๊ะนะครับ นะ ใส่โซยุ1ช้อนครับ น้ำตาลปี๊บครับผม3ช้อนโต๊ะครึ่งครับ แล้วเคี่ยวให้มันเหนียวครับ เมนูนี้ทำง่ายนะครับผม ผู้ชม มองกล้องครับผม เคี่ยวให้มันเหนียวนะ ครับเสร็จแล้วครับผม ขึ้นจานกันเลยครับผม แล้วเดี๋ยวมาหั่นนะครับไก่เราขึ้นแล้วนะครับผม ดูนะเรื่องเลยครับผมมา ครับผมหั่นกันเลยอ่ะน้องวาง ครับ ไก่ครับผม เนื้อเด้งๆครับ เนื้อช่ำๆแล้วครับผม ครับดูครับ ผู้ชิมเรานะครับ ดูหน้าตาผู้ชิมแล้วครับผม นี่ครับผมราดซอสกันลงไปเลยครับผม โรยงาลงไปครับ เสร็จแล้วครับเมนูไก่ทอดราดซอสเทอริยากิครับผมมาดูผู้ชิมเรา ชิมกันเลยครับเอามาดูผู้ชิมกันเลย เป็นไงคะ ครับเยิ้มๆกันเลยครับผมนี่ หวานมันครับผม นี่ครับเมนูราดซอสเทอริยากิครับผม วันนี้หัวติดแก่เข้าไปนะครับสวัสดีครับ